สำหรับแบบใบพัด นะครับที่ตัดมาก็จะมี2บนล่าง ก็จะ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ อันนี้ยังไม่ตัด ไม่ตัดจะเป็นตรงนี้ นี่คือโคนของใบพัดเราจะติดก้านใบพัด นะครับกระป๋องไม่ต้องมาวางอย่างนี้ นะครับ ก็ตัดเป็นแนวขึ้นไปเลยครับ เป็นแนวขึ้นไปอันนี้ ใบนี้เก็บมุมไว้ นะครับเก็บมุมไว้ เพราะใบนี้จะไปแทนตรงที่เราตัดทิ้งตรงนี้ นะครับ ถ้าตัดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นใบนี้ นี่ครับ ถ้าเราตัดมาแล้ว เก็บไว้ นี่ครับ โอเคใบนี้เก็บไว้ กระป๋องก็ควรจะทำความสะอาดก่อน นะครับ อาจจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็น <laughs> ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนี้ นะครับ โอเคต่อไปจะเป็นการติดแบบเข้ากับกระป๋อง นะครับ มานะครับ ดูให้ฝั่งด้านล่าง ตัดให้เหลือครึ่งใบ เพราะเวลาเราปิดล้อมแล้วฝั่งนี้จะก็มาติดแทน นี่ครับ โอเค กาวแท่ง ก็ทาตอนที่ขอบมันก็พอครับ ที่ขอบมีตรงกลางนิดนึง กระป๋อง กระป๋อง ไม่ได้โฆษณากระป๋องนะครับ พอดี ได้ ก็ติดโดยเอาฝั่งโคน ติดด้านล่าง กระป๋องตั้งอย่างนี้นะครับ ก็หา ตามรอยนะครับ รอยที่เป็นแนว ก็ติดเข้าไป ถ้าตาม หลายๆใบก็ติดตำแหน่งเดียวกันจะได้มี สัญลักษณ์คล้ายๆกันจะได้สวยงาม ก็ติด โอเค ได้มาอย่างนี้ละ ต่อไปก็ตัด ส่วนหัวออก นะครับก็จะได้ตัด ง่ายๆก็หาคัตเตอร์ใบใหญ่มาก็คว่ำลง ก็ตัดก้นได้แต่ค่อนข้างจะแข็ง ตำแหน่งนี้ทำให้ใบไม่เสียหายเวลาตัดก็ระวังอย่าให้กระป๋องยุบ ตอนตัดต้องระวังนิดนึงครับ มันก็ไม่ได้ตัดยากอะไรนะ ครับตัดง่ายๆ พยายามกดหัวมุมของ ขอบของกระป๋องให้มันอยู่ด้านล่างมันจะได้แข็งแรงมันจะได้กระป๋องไม่ยุบ ถ้าระวังอย่างนี้กดลงไปกระป๋องจะยุบ ให้ขอบส่วนที่มันแข็งๆนี่ครับ สัมผัส ที่รอง ก็ไม่ต้องให้ขาดก็ได้นะครับ อยู่นิดนึง แล้วก็บิดก็ได้หรือใช้กรรไกรก็ได้กรรไกรนี่ ตัดก็ได้ ได้กระป๋องมา กระป๋องที่เป็นตัวอย่างอาจจะมีข้างในนิดนึงอาจจะ มีเศษ นิดนึง อันนี้ที่ดีก็ควรล้างก่อนถึงจะได้กระป๋องมา ใช้กรรไกรตัด เวลาตัด ถ้าตรงๆนี้ทำให้กระป๋องยุบ ขอบไม่เรียบ เราก็จะตัดเฉียงๆ ครับ ตัดแต่ละใบละใบออก ทำไมผมไม่ตัด แล้วก็ตัดแนวนี้เลย มันจะทำให้กระป๋องของเรายุบ เบี้ยวเสียรูป ใบก็ไม่สวย ก็ซอย สำหรับแบบใบพัด ไปดาวน์โหลดได้ที่ www.easyairplane.com นะครับ ก็ตัดออกมาแต่ละใบละใบ ตัดระวังครับอย่าให้โดน บริเวณใบของ ใบพัด นี่ไป มันก็จะได้ กรรไกรที่แนะนำนะครับควรจะเป็นกรรไกรที่ตัด สังกะสีและตัดอลูมิเนียมนะครับจะได้คม ก็จะได้ใบมา เวลาตัดก็เหมือนกันครับ คือตัดอย่าพยายามให้มัน เบี้ยว ทำไมจะไม่เบี้ยวก็ต้องตัด เอียงๆตามรูปทรงของมุม ของกระป๋อง นะครับผมจะตัดตรงปลายมุมก่อน นะครับ ก็ตัดเวลาตัดผมจะเอียงใบกรรไกรนิดนึง นะครับ เราก็ตัดไม่ควรจะหยุดแล้วก็ตัดแล้วก็หยุดครับคือตัดก็คือตัดครั้งเดียวไปเลย เพราะการยกกรรไกรบ่อยๆจะทำให้เกิดเป็นรอยต่อของ ที่เรากดใบพัดจะมีเขี้ยวนิดนึง อาจจะบาดมือเราได้เวลาตัดให้ตัด ยาวครั้งเดียวไปเลย ถ้ากรรไกรเราสั้นกว่าใบพัด ก็ยกได้ไม่เป็นไรครับแต่แนะนำให้ หากรรไกรอันที่ใหญ่นิดนึง ครับ ตัด พยายามตัดให้ ตรงตามแนวแบบของใบพัด เอียงๆ นี่ครับ จากนั้น มันจะมีรอยอย่างนี้ รอยนี้ไว้ทำไม ก็ใช้คัตเตอร์จิก เราก็ตรงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จิกเป็นรอยไว้ เพราะเราจะเป็นกรีดเป็นแนวกึ่งกลางของใบพัด นะครับ ก็ตัดอย่างนี้ทุกใบ ครับ แล้วก็กรีดเป็นแนวกึ่งกลาง อย่ากรีดแรงนะครับกรีด เบาๆกรีดนิดเดียว เพื่อให้เป็นรอยแนวกึ่งกลางเอาไว้ติดไม้ ก้านใบพัด ค่อยๆครับ ก็จะได้เป็นแนว บางเล็กๆนะครับ แนวนี้จะเอาไว้ใช้ติด กับไม้ตัวนี้ ที่ผมตัดไว้แล้ว ที่เป็น ก้านใบพัด ติดกาวใช่ไหมครับ ก็ติดตามแนวนี้เพราะถ้าเกิดเราไม่กรีดเราก็ไม่รู้ว่ากึ่งกลางอยู่ตรงไหนบางครั้งติดเบี้ยวใบพัดอาจจะไม่ balance ได้ นะครับ